สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับผมครับ ออกมาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงครับผม นี่ครับ แม่น้ำโขงครับผม ที่มองเห็นฝั่งนั้นก็เป็นประเทศลาวครับผมครับมื้อนี้สิออกมาพาพี่น้องหาปลาครับมื้อนี้กับเชฟคานครับ เพิ่นว่าบ่ไหลมองกะหว่านแหนี่แหละ รอชมบรรยากาศกันครับผมช่วงนี้ บรรยากาศร่มเย็นๆครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผม นี่ครับเชฟคานลงไปเตรียมเรือถ่าแล้วครับ อยู่ข้างล่างแล้วครับ รอชมบรรยากาศการหาอยู่หากิน หาปลาริมแม่น้ำโขงนำกันครับผม ครับผมมื้อนี้เราสิมาไหลมองครับ กลางแม่น้ำโขงครับมื้อนี้ครับผมนี่ครับ มากับเชฟคานครับผมมื้อนี้
ระบบออโต้
<laughs> ออโต้ไพลอตนี่ครับผมมีคนขับเรือ ออโต้ไพลอตตัวนี้ <laughs> นี่ครับเบิ่งวิธีการไหลมองครับผม เสียงอาจจะรบกวนจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมสิตัดเสียงใส่ดนตรีให้พี่ให้น้องได้ฟังด้วยครับ อืมเออเสียบข้างก็อยากซื้อเรือเลย ไหลมองเลย
เอาละเอาละจะคุยอยู่ในสายโดดลงมาโดดไปกระดุ้งโดดไปเยโดดยามองมองไปมาย่อกระดุ้ง
เออ เกิน
แล้วยามกระดุ้งแล้วผัวไหลมองมา
ปดฝา
ยาม พดปลาก็ผัวต่อ ตายเลย วัวและสิตายช่วงจะไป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 
แล้วจะง่ายมานั่งอยู่กับยาง
อืม อ๋อได้อยู่เห็นอยู่ ถ่ายซ้ำนี่พอดีงาม เชฟครับ ถ้าเฮาสิยามมองนี่เฮ็ดจั่งใดนะ
นะครับ
ถ้าเฮาไหลไปแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดอธิบายให้ฟังแหน่
เบิ่งครับอันนั้นตอมป้อมนะครับผม
ป้อมอยู่กลางโขงเนาะ
ปล่อยมองมาเรื่อยๆครับในที่นี้เขาก็ปล่อยให้มันไหลไป
อ่า
เขาจะเอื้อนว่าไหลมอง
อ่า ไหลมองเนาะ
เนี่ยห้องไหลมองไปตามน้ำ
ว่าง่ายๆเฮาเฮาวางแนวมองไว้แล้วนี่ตอนนี้
จับ จับปลายมันไว้ มันมีเชือกครับ
อ่า อ่า
เบิ่งขั้นปลามันถือมันก็ซูนมืออยู่
คล้ายๆตึกแห
คล้ายๆที่เฮียครับมันซูนซูนแล้วก็คันกะว่า
อืม
หมองใดที่เขาเคยยามกะคันหมองใดมีไม้มีหยังมันมีเด้
ฟ้าวเอาขึ้น
เป้าได้เออ
อืม
จะได้แต่ลูกมองเด้
ครับ <laughs> ต้องใช้ประสบการณ์หลายเด้เนาะ
อันนี้โอ้เป็นสามสิบสี่สิบปีแล้ว
อืมครับครับผมนี่ครับไหลมองแม่น้ำโขง
โอ้จนว่าคอนอยู่หมองใดพู้นแหล้ว
เออ <laughs> คือว่ามันก็สิได้ได้เปรียบกว่าการหว่านแหอยู่เพราะว่าหนึ่ง ช่วงระยะการวางมองมันยาวเนาะ
ครับเนี่ย
แล้วก็เฮาก็แล่น ไหลเรือลงมาเรื่อยๆครับ ครับฮ้องเป็นวิธีการไหลมองครับผม
แบบเรือกันยังออโต้เมื่อกี้ออโต้ไพลอต
ออโต้ไพลอตเนาะเออเรือขับเอง
พวกเขากับพายผมกับพาย
<laughs>
มันลงกระซังไหมอันนี้
โอเคครับผมรอชมกันครับพี่น้องครับผม ว่ามื้อนี้
ใส่ปลา
เฮาสิมานบ่เอาขึ้นจักโลมื้อนี้รอชมกันครับผม
ไปเรื่อยๆมือในเจ็ดเที่ยวเลย
ไปเรื่อยๆครับผม
แล้วแต่จังหวะมัน
ครับ
อ่า
กระดุ้งยักษ์กัน บาวี
ยกยอยักษ์
ได้แล้วแหละ
อันนั้นก็คือ
ยกยอแต่ง
มัด ไป
เด้อัน คนลงมาแล้วเด้เตรียมตัดไม้แล้ว
บ่เลิกเป็นบ่แถวนี้ อืม
แต่มันไหลหน้ามันจะไหลเข้าหาดอกมันไหล
อืม
หลังกระดุ้งหันใกล้พอได้เลยเขียนนะ
อืม
มีแต่ตัวไม้สังสา
โอ้ <laughs>
ตัวได้บ่ได้เป็นเป็นต้นเลย
เออ
ใช่แต่ปลาอยู่ในหันนะ ลง
เอาเดี๋ยวสิถ่วงทางนี้ให้ อ๋อถึกช่วงน้ำตื้น เออ
<laughs> ย่างเรียนเจยแล้ว
โอ้ออกมาไกลได้นี่ครับ มันถึกถึกช่วงหาดเนาะ
ป้าพี่ผู้ดอย
ถึกช่วงหาดเนาะ โอ้เย็นดีเอาเอาขึ้นมา
ทำไปเด้อ
เออ โอ้เย็นจ้วย
น้ำตื้นๆนึงยังวะ
เออ ได้การครับผมอืม
ยังนี่
ช่วงเลิกกันเลิกนะเนี่ยเนาะ
โอ้ยลงหลายนี่คนพอมองใส่เนี่ย
ครับ ครับ เชฟคานบอกว่า
จับเบิ่งดูครับ
ปลาถึกแล้วนี่ โอ้อีหลีคือเฮาแบบตึกแหแล้วถือสายสะไดอะนะ
เนาะเต็ม
ปอจึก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 
เต็มเต็มเนาะ
เออเต็ม
ถ้าเบิ่งครับเด้อถ้าเบิ่งผลงานรอชมครับ
เออ <laughs> ผมเริ่มมาแล้วครับปลามาแล้ว
หลาน เดี๋ยวบ่
หืม
เดี๋ยวเขาปลดอยู่แล้ว จังว่านั่นพอ
นี่ครับ ไหลมองได้หลายกว่าหวานแห
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
โอ้มันดอก โอ้
โอ้ย
โหปลาปากคำ
โอ้สีเหลืองงามขนาดพุ่นนะพุ่นนะ
ปากคำ
มันป่วยแบบนี้
นี่แหละครับ ได้การ
งามแท้ นี่มีแต่รุ่นใหญ่กว่านี้ป่า
โอ้ครับ
ปลาปากคำ
อืม ปลาปากคำบ่นี่
คันได้ใหญ่นี่ฟังไปซองเลย
เออโอ้ปล่อยใส่กระชังพอดีสำนี้นี่ นี่ครับนี่ อืม
มันมันสิอยู่
ครับล็อกซองเลยเนาะ โอ้ตัวนี้ก็ผลึกเลยนี่
โอ้มีแต่ปลาปากใหญ่เลย
เพราะว่ามันมองห่างเลย
โอ้โหขาวเฟือดๆมาเลย
โอ้หาเส้น
เออมองหาขึ้นเลย
จังว่า
มันเป็นมองที่เลย
อืม
เขาจะเอาตัวน้อยแล้วเขาจะเอาตัวใหญ่ ไปเรื่อยๆห้อง
โอ้สะอ่อน <laughs> เออ
ไม่ได้ต้อง ตามมาหลานเลย
เออ
คนเหมือนเคาะบ่คนอยู่ข้าว
บ่ค่อยมีครับ
อืมบ่ค่อยมีปานใด
บ่ค่อยมีตาว่างเลย
บ่ค่อยมีตาว่างเลย เต็มเต็ม
เต็มบ่
ครับ โอ้โห รอบเดียวปิ้ง เรือปิ้งอะรอบเดียว
พุทโธโอ้ย มื้อนั้นอัน พี่เฟรมมาหั่น ไปสิเอาปลามาให้ปิ้งเพิ่นออกร่องเดียวว่าห้าโลโอ้ย
เออ โอ้โห
มันเป็นปลาปิ้งแล้ว
เออ
โอ้ยปัญหาเส้นแบบนี้เป็นตัวเสมอกันเป๊ะเลยนะ
อืม ไส้เดียวเลยเนาะคุณนะเบิ่งนี่ครับนี่
เดียว งาม
นี่ครับ คัดเอาไว้ไปปล่อยพร้อมเลยนี่
อันนี้ปลามันยังสด
เออปลามันยังสดครับ คันเฮาใส่ถุงแยงมันสิตายเร็ว
ตัวหนึ่งหาที่สิ้นตัวหนึ่ง
เออ
บอกด้วย
โอ้ย แป๊บเดียวครับสองโลแล้วมั้งนี่ อืม ยามมาได้แป๊บเดียวเอง
ถ้าได้ปลานินจะมาแล้ว
นี่ปลานิลมาอีกแล้ว
อืม
เออปลานิลน้อย
พิเศษ
ใส่พิเศษและใส่
ไซส์สวยสวย
สุดแล้ว
โอ้ยนี่ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะเชฟคานเนาะรอบนี้
เอาปลามองห้างมันใส่พอดี
ครับ จักเส้นนี่ครับผม
ห้า
หาเส้น
โอ้
ปลาแบบคัดไส้เลยเหรอคุณน่ะ
มาเปลี่ยน
อืม
โมเมนแบบไปนั่นนะ โมเมนแบบสามเส้นสองเส้นเข้านะ
ครับว่าปลาน้อยข้านโป๊ดเลยว่าเชฟคาน
โอ้
<laughs>
เสียเวลาเสียเวลาจะเสีย
ครับ โอ้แป๊บเดียวครับผมแบบนี้ อืมได้การ เอารอชมกันเรื่อยๆครับพี่น้องแต่อีกยาวไกล
ปลาปากอันนี้
ปิ้งคักขนาด
ครับปิ้งทาเกลือมันๆเนาะ
ปิ้งรวดมือนี่ครับ
อืม
ทรายเลย
ครับเขาสิ เอาปลามาขังใส่กระสังไว้ก่อนครับ
นะ
มันจังสดครับเพิ่นบอก นะครับ
กบ
ขอเงี่ยงมัน
เยอะ
โอเคครับผมนี่ครับ ตึกได้แล้วก็มาใส่กระสังไว้ครับผม อยากปิ้งยามใดจะมาตักเอาเนาะเซฟคาน
อยากอยากปิ้งบ่ต้องตัก
แม่นบ่วานเฮียบาทเดียวเลยเนาะ
ว่านแฮลองไหลมองบาทเดียวก็
เออ
พอแล้ว จุ่มลงมาพ่อกับพ่อแล้ววะ
<laughs> รอบที่สองครับรอบที่สอง เรือกับระบบออโต้ไพลอตครับขับเอง
อยู่หันอยู่หัน
แต่ลังหนาก็สร้างปูดอจักมืออยู่ดอกที่บายฮะ
ปลาตองยักษ์ป่ะ
บ่ต้องยาก
ใหญ่ใหญ่อีหลีต้องบ่มันบ่อนแต่อยู่ตอนเช้านี่บ่อนหม่องเก่านี่วนไปวนมาทางในนะเป็นทางจอบใส่จักล่องจึงจักบาทเพราะว่าหน้ามันบ่ลึก
อืม อ่า
หน้ามันบ่ลึกปานใดหั้นนะสองเมตร พอได้หมุดอยู่
อืม
ที่เลิกช่วงนี้เลย
ฤดูน้ำลงเนาะ
ยืนได้แล้ว
น้ำตื้นอะไรให้ไหลแห้งไหน
ครับ
ติ้ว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 
มาแล้วครับผม
ปากปาก ปอดเปีย
รอบที่สองครับผมนี่ครับ
กล้าขอด
นี่ใส่สวยคือเก่าครับผม มองหาเส้นครับ
งามคือเก่า
งามคือเก่าครับผม นี่ มองคัดไส้เสียบคานว่ะ
ห้าเซน
อืม
ยังขี่ไปภาพจด
พอได้ปิ้งครับผม แต่ละรอบได้การคือเก่าครับผม นี่ ปลายังนะเชฟคาน
ปลาเปี้ยนอันนี้ปลาเปี้ยน
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปี้ยน
ปลาเปลี่ยนกับปลาปากคำบ่คือกันอย่างใดปลาปากคำยาวกว่าบ่
ปลาปากคำมันสิออกเหลืองเหลืองเหลือง
เนี่ย
อืม
ท้องมันสิเหลืองเหลืองปลาเปี้ยนสิเบนเบน
ครับ เป็นแบนบ่เหลืองปานใด
บ่เหลืองปานใด
อืม
นี่มันสิเปะๆหางเหลืองๆนะ
อืม อือฮึ
มันสิเบนเบน
อ่าครับ โอ้ ถี่เลยได้บ่ที่นี่
จะมากล้าปอดหัว
<laughs>
เสียชื่อเสียเสียงได้
นี่
กล้าปอด
นึกว่าปลาสิอายกล้องคือมากับเชฟคาน
โอ้กันไหลมองบ่ต้องห่วง
<laughs>
ดูตามตุมตามอยู่
โมเมนเมยลี่ได้
ตุมตามบ่ออกอันนั้นบ่วะ
โมเมนเมยได้
บ่ไปไหลมองบ่โอ้อย่าพานกันอุ้มลุ่มเพิ่นว่า
โอ้ใส่สวยปลานิลก็มาครับปลานิลน้อย
นิ่ง
นิน
ปลานิลห้าเซน
โอ้ตัวละห้าบาท
อ่านเรา ตัวละห้าบาทไปแล้วนี่
เออ
ไปซื้อเขาฮะ ยาของบอนี่หลายแล้วเอ๊ะ ปลานิ่นมันมันใหญ่แล้วของบอนี่กินเหยื่อทุกปีแล้ว
บรรยากาศการหาอยู่หากินครับ วิถีชีวิตตามลำแม่น้ำโขงครับผม หว่านแหไหลมอง ยกยอสะดุ้งครับผม แล้วแต่ฤดูกาล น้ำมาจักหน่อยก็สิเป็นยกยอล่ะครับ ยอสะดุ้ง ช่วงนี้น้ำใสครับ น้ำลง อืม สามสิปิ้งเนาะเชฟพานเนาะ
โอ้ย
<laughs> ครับ ปลาเปลี่ยน
ขนาด
สาย
อืม มาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆ
แดดก็กำลัง คักเลย แดดสี่โมง <laughs> กำลังร้อนคัก ตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยครับผม ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาวครับ นี่ครับ
แม่นหยัง
ห่างกันสองกิโล โอ้
แม่นหยัง
อุ้มลุ่มมาเลยบาดนี้ <laughs>
โอ้ย เออบ่อายกล้องนี่แม่
เออ
บ่อายก็ยังเวียนแล้วเนาะ
เออ
หูงานนะแม่เนาะ
โอ้งานนี่แม่
โอ้ย
เออ <laughs>
มันก็บ่จังซาวโลคือรอบนั้นแหละเนาะจนบ่มีตา
บ่ เมื่อยทด
พันกันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มขึ้นมาแล้วเนาะ
ตั้งแต่ แม่นตั้งแต่เทิงพุ่นละตรงยาวยาวยาวเลย
เออ เออ
แบบผิดจังๆ
โอ้นี่ก็ถี่พอแล้วนะนี่ ถี่เติบแล้วนี่
ถือว่า ถือว่าโอเคว่ะ
อืมถือว่าผ่านอยู่
ครับถือว่าโอเค ถือว่าผ่านแล้วนี่รอบนี้นะ
อืม
บ่น่าเกลียดบ่น่าเกลียดบ่น่าแฮงย่องแฮงมา
เนี่ย
แฮงโยงแฮงมา
<laughs>
มองไผ
เออ
มองไผ
เออ
มองอาจารย์ได้ยินดีเหรอ
<laughs> แฮงย่องแฮงมาปลาก็ได้ แหม
ใจเย็นๆเพราะว่ามันปลดไปเรื่อยๆตัวนี้มันบ่ได้มีหมกเกาะ
ครับ ครับ อืม
ไปเรื่อย
เพราะว่าเราบ่ได้
ผู้อื่นปลดนำบ่ได้เดะ
ๆเออ
เพราะว่าบัดบัดเอามองลงนี่มันสิพันกันอุ้มลุ่มลง <laughs>
อุ้มลุ่ม อ่าไปสวด้
โอ
มีแต่ปลาเปลี่ยนเลย
รุ่นเดียวกัน
บ่ขาดสายเลยตัวนี้
ไป
รุ่นเดียวกันเลยคัดไส้ยังวะ
อืม
ตัดไส้ต่างหาก
แต่ตัวโตส่ำฝ่ามือยังบ่มาเนาะ
ยาง
ยังยังยังเอาย่องเพิ่นดุๆเดี๋ยวเพิ่นหามา
อืม
ใส่
<laughs> โอ้ มองตานี้บ่ขาดสายเลยอะ
โอ้มาตอนหนึ่งเลย
ครับ ยังยังอีกตอนหนึ่งบ่ครับ
บ่ สองตอน
บ่ยังบ่หมดพอตอน
โอ้ ยังบ่หมดตอนอีกอยู่
มีสองตอน
สองตอน
อ๋อโธ่เอาเบิ่งกันยาวๆไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ
ขุดป้อมมัน
โอ้ ป้อมยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งเกือบฮอดประเทศลาวครับผม ป้อมมอง เบิ่งกันสดๆเรียวๆไปเลย การไหลมองนี่ครับ นี่ครับ วิธีการหาอยู่หากินครับ ของชาวประมงริมฝั่งโขงครับผม ประมงน้ำจืดแม่นบ่ครับ
แม่นตอนนี้หนึ่งตอน
<laughs> มองแต่งครับ มองแต่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เริ่ม เริ่มตอนที่สอง
มันสิไปมักถึกอยู่ไปปลายพุ่นล่ะ
ครับ เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรียวๆไว้นำกันเลยว่า ได้แท้หรือบ่ได้จั่งซี้นะ ช่วย โอ้ย ยามได้ปลาจั่งถ่ายเนาะหั้นนะ <laughs> เอาแบบสดๆแบบนี้เลย เออ มาเถิน
มันมีแล้วมันไปอยู่เด้
แม่นบ่ครับ
แล้วไปแล้วมันก็คือคนย่างอะไรไปมันก็ได้
อืม
มันก็ไปนำกันไปนั่นไง
ครับ
คือคนคนเขาย่างเขาไปนำกันอยู่ใช่ไหมมันมีเลยมีทางมันอยู่เลยมันพวกป่าก็ได้บ่แม่นว่าสิแตกคอกไปทั่วที่เดี๋ยวบ่
ครับ อืม นี่มาแล้ว ตานี้อยากห่างตานี้
อือฮึ
เนี่ยสิ่งที่บ่ต้องการก็มาแล้ว <laughs> อีกี้อีกี้มันเป็น
ตาย
นี่
สกอย
เอาไว้
ค่อยไปให้ปลาค่อย
เอาไว้ให้ปลา
โอ้มาแล้ว
นี่
นี่ไส้ใหญ่มาแล้วเซฟคัน
ใส่ใหญ่
<laughs> ใส่ตึงๆมาแล้ว
แต่ยังว่ามันมักถือทั้งปลายผมมึงบอกอยู่
นี่ครับผม โอ้ยใส่สวย
เมียนพวกผมว่าว่ามันมักถือทั้งปลายเด้
แม่นครับแม่นแม่นถึกปลายโมงอยู่เลย
นะ
หันหันหัน
โอ้โถ
หันหันมันค่อยว่ามันขึ้นนักนัก
ขาวมาเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออปากปาก
โอ้ยมันก็หลายโพด
ป๊า ดโถ
มันก็ลายพอ
เออ
อย่ายอกนะ
เออ
อย่ายอกนะฮะ
เอ๊ะว่าตอนนี้วะ
เลี้ยงอ้อยซอยเลยคือเที่ยวก่อนเลยเนาะคือบาทสุดท้ายเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออ เรียงมาเลย
บ่แต่แต่ลองนี่ลายนี่ถึกแน่ๆเนาะปูดอนเนาะ
อืม
เออยากลายอยู่
คือรอบก่อนเนาะ
เราคือคือ
โอ้สอนเลย
มันถึกไฟเลย
ถึกปลาย
ได้การ
สดร้อนร้อน
พุ่นน่ะโอ้ยเรียงกันมาเลยพุ่นน่ะ
บ่ต้องคิดตัว บ่ต้อง
ซับลาบอยู่ใต้พุ่นน่ะ
บ่ต้องคิดตัวไผ
บ่ได้ไปเอาปลาไปใส่ได้
เออ
ปลามันมาเขาเองได้
<laughs>
ปุ่น
ครับประเทศลาวใกล้ๆเลยครับนี่ เราอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยครับตอนนี้ ลาวไทยเลย นี่ครับ
เรียวๆเลย
อืม ปลาก็สดๆครับผม
ดิ้นตับๆเลยอะ
อืมครับผม
บ่อายบ่อายกล้องอยู่
ได้การ เออ
เรือปลาเฮได้บัดนี้ <laughs> สิเป็นแนวใด
พอดีแบตเฮาเหลือก้อนหนึ่งไว้ถ่ายหว่านแห
แม่นย่างบัดนี้
แม่นหยังบัดนี้
อ๋อ
แม่นย่างบัดนี้
โอ้
แม่ย่างบัดนี้
แม่นหยัง
แม่ย่าง
เป็นได้
ใช่ครับดึงดึงขึ้นใหม่ด้วยนะครับนะ
เป็นได้
บูยโอ
โอ้ปล่อย้เอาปล่อยไปน้ำ
หลุดนกก็มีเออ
บ่แม่นปลา
ได้การ
ปลาทิ่มใส่ได้ปลาสด
เออปลาสดๆครับผม
คนไปถ่ายหมู่อื่นเอาปลาใส่เลยเด้ไม่ได้ได้
บ่ได้มาได้มองแต่งได้
เออ
ปอดลงบ่ถือปลาแล้วได้บ่แม่นถือกี้ได้
<laughs>
อ๋อถ้าผมแต่งกี้นี่กินยาก ถ้าผมใส่
โอ้ปลา ไส้สวย พอดีปิ้งแซ่บทาเกลือหอมๆบาดนี้ สมพักมาเนาะเซฟคานเนาะ เออ
คุณแล้วภาคข้างเลย
อืม แม่
นั่นน่ะ
แม่ยอดยายีก็เริ่มมาละพระอาทิตย์เริ่มตกดินละ
โอ้ มื้อนั้นหันยายีมืดมื้อ
เออ <laughs> นะครับเพราะว่าร้าน
เนาะปูดอนเนาะ มื้อเฮากินมื้อหน้าเนาะ
ร้านอาหารอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่ครับ
เบียร์ เบียร์เด้มื้อนะ
เรียงยาวเลยครับผมบ้านอาสามารถครับผมร้านปลาจุ่มชมโค้งครับใครแวะมาใครมาแถวนี้ก็แวะเวียนมาอุดหนุนได้ครับ อาหารอร่อยทุกเมนูครับผม ปลาจุ่มชมโขง บริหารงานโดยเสียตั้มครับนี่สปอนเซอร์เพิ่นแล้วไปเส้นเบียร์เพิ่นดุเนาะ
ไปจ่ายแล้วมื้อน่ะ
<laughs> จ่ายแล้ว
ว่ายังบ่ได้ไปเบิกค่าเบียร์นะเพิ่นต้องต้อง
เออ เบิกค่าสปอนเซอร์เนาะ
อัน
ค่าโฆษณา
เพราะว่าอัน
<chuckles>
จำหน่ายปลาไปสองโลเมื่อเช้านี้
อ๋อ
พอได้แลกเบียร์
<laughs>
ฮะ
<laughs> ว้า
โอ้ยเต็มเลยอะ
เรียกเลย
ได้การ บอกแล้วถึกปลาอีหลีเนาะครับเนาะ ก็เนาะ
ค่อยไล่มองค่อยฮู้เลยว่ามันสิอยู่หม้องไหน
อืมครับ นี่ นี่ครับ แป๊บเดียวครับผม โอ้ย สุดยอด
จำปลาครับ
อืม
ค่อยละฮู้คือหยังปลา
ปอ
ก
ต้อง
ป็ลามันคืออยู่หม้องใดค่อยละฮู้ชำนาญคือหยังนี่
อื้อหือ
แต่ว่า ข้อยก็จื้ออยู่คันเฮาไหลจากหม้องมันมามันสิถือส่วนมากมันสิถือหม้อง
เจ้า
อืม
ปลายตรงกลางช่วงนี้บ่ปานใดคือเที่ยวก่อนน่ะสิบ่ค่อยมีคือกันกับลายลายย่างคือคน
จะบ่ค่อยมี
เชฟคานยกขึ้นมา
นี่แหละมัน
อ้าย
ดูเชฟคาน
คือลุงโดเว้านี่แหละ มันย่างคือคน
โอ้ย
มันก็ไป
สดครับ
สดๆครับผม
ปลาเปลี่ยน
นี่ครับ ปลาขึ้นไหลมองขึ้นมาสดๆเลยครับผมนี่
อืม
อืม นี่ครับ ได้การ
เรายังพูดบ่ได้อยู่
คนบ่ชำนาญก็ปลดยาก
ครับ
คนคนชำนาญนี่จะปลดง่ายแม่นาง
แม่นหยังเป็นได้
ก็
ก็สิฮอดโป้เต้าได้
<laughs> เฮงถือคักบาทที่นี่
อ้าว
อืม
เป็นได้
บ่แม่นไอ้ในเด้
<chuckles>
สี่รอบไปสี่โตเด้
<laughs>
<laughs>
แม่ยันทางหนีถ้าปลดป่าไอ้เขาเลี้ยงนี่เขาก็ต้องดึงออกข้างหน้านั้นดึงออกไปเลย
อืม
มันเจ็ดมันสี่บนนั่นเ
สอดไปเลยเนาะ
ครับ
จ็ดสิบหลุดเขาได้ดึงมาตรงพี่
ครับ
ท่านปลาเขาสิเอาไปขังไอ้ลงหลุม
ครับ
อย่าไปอันถอยขึ้นถ้าถอยขึ้นมันเจ็ดมันสิหลุด
เรียบร้อยเลย
อืม
มันจะเป็นแผล
มันจะเป็นแผลนอกจากเขาจะตีออกห่างๆฮะนึกว่ามันหมดแล้วมันยังบ่หมด็ตัวนี้
อืม ครับ ก มองแต่งนะ <chuckles>
ตัวปากตัวสูง
นี่ปลาปากอันนี้
อืม
เซ็ตมันเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ผ่านไปรอบที่สอง มานคือเก่าครับพี่น้องครับ
อืม
ได้การ
อันนี้ปลาปลาปากอันนี้
เออนี่ก็ปาก
อืม อืม
คันปลาเปลี่ยนมันสิแปรแปร
แปะๆ
อืมแปรแปร
ปลาปากมันสิยาวๆกว่า
อันนี้ปลาเปลี่ยน
โอ้ย
ผ่านที่คือคำนี้นะถือว่าที่ผ่านเลย
นี่ นี่ อันนี้ปลาปากนี่
อ่า
อันนี้ปลาปากอันนี้ปลาเปลี่ยนมันสิแปรแปรนะครับนี่
อ่า อ่า อ่า
นี่ครับ
ถ้าปลาปากคำมันมันจะ
โอเคครับผม
ปลาปากคำนี่มันสิทื่นท้องนี่มันสีเหลือง
ออกเหลือง มันมีบ่มี
อืม
ลองนี้มันจะมี
บ่มีบ่มีคันปลาปากคำพื้นท้องมันสีเหลือง
ครับ โอเคครับผม ไป ลุยต่อของเรา
โอเคนะ